สวัสดีค่ะ เช้านี้ปลูกถั่วฝักยาว ของเก่า แก่ต้นแล้ว เฒ่าแก่ชราเหมือนคน แต่ต้องปลูกใหม่ ถ้าต้นแก่แล้ว ติดลูกไม่ดกไม่สวย ลูกหงิกหงิกงองอ ฝักถั่ว ก็แก่เฒ่าเหมือนคนนั่นเนาะ พอแก่ต้นแล้วเราก็ปลูกไม้ พรวนดินให้หลวมๆก่อน ปลูกที่เดิมนี่แหละ พอเกิดได้สักใบสองใบก็ปุ๋ยคอกมาลง มาลงหว่านโรยๆโรยๆ หรือจะหว่านโรยๆแล้วก็ จะกุยดินหมกไหนนะ พันธุ์ถั่วอยู่ไหนโอ้ย ขุดไปปลูกไป เดี๋ยวจะลืม <laughs> ปลูกพอได้ตำส้มตำหรือว่าผัดใส่หมู ชอบแต่ไม่มีฟันเคี้ยวเหมือนแต่ก่อนแล้วล่ะ ถ้าตำก็ต้องตำละเอียด ถึงจะกินได้ ถ้าตำแบบว่า คนหนุ่มๆเขาเคี้ยวได้เนี่ยกินไม่ได้หรอก ไม่ได้กินเลย ไม่ใช่ว่าไม่ได้ ไม่ได้กินเลย <laughs> มะเขือ มะเขือก็ซุปต้มซุป อร่อยสุดๆ ถ้ามันแกงเขียวหวานก็อร่อย ปีนี้มะเขือไม่ดกทั้งปีเลยปลูกแปลกบางคนก็ว่าอากาศหนาวจัด ผักไม่ค่อยติดลูก โดยเฉพาะมะเขือ เนี่ยหลายๆบ้านอะที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยพูดกันอะ โอ้ยหญ้าไอ้เนี่ยอยู่ลึกจริงๆเนี่ย เรียกหญ้าหวาย ที่เนี่ย เอาออกไม่หมดก็เกิดอีก อยู่ลึกอยู่ลึก ได้เสียมน้อยๆเนี่ย เบาแรง ถ้ามันเป็นดินที่เราขุดไว้ ปลูกครั้งก่อนแล้วมันก็ดินมันก็ไม่แข็งหรอกเนาะ มันก็ง่ายขึ้นมาหน่อย แต่เนื้อดินยังไม่เข้าที่เข้าทาง เพราะเป็นดินใหม่ แมคโครจกบ่อปลานี่แหละ ก็ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยงามอ่ะ ต้อง ใช้ปุ๋ยคอกช่วยฟื้นฟู สภาพดิน สักปีเนี้ย ปี เต็มๆอ่ะ เดี๋ยวดินสภาพดินก็ ดีขึ้น เป็นดินทรายล้วนๆเลย ที่แมคโครจกขึ้นมา แล้วก็ปลูกพอได้กินอยู่ แต่ว่าแปลงฝักฝั่งโน้นอ่ะ ขอโทษพูดก็ไม่ชัด <laughs> แปลง ผักที่ปลูกผักกาดน่ะ โอ้ดิน หน้าดินเข้าที่เข้าทางแล้ว4 ปีย่าง5 ปีแล้วเนาะ ปลูก ตอนไหนก็งามตอนนั้นเนี่ย ตรงที่ปลูกผักกาด แต่อันนี้มันยังเป็นดินใหม่อยู่ ก็จะให้งามเหมือนทางโน้นก็ไม่งามแล้วเนาะ ทางโน้นเนี่ย เขาได้ ปุ๋ยคอกประจำไง ตลอดไป กี่ปีกี่ปีก็ใส่ว่าแต่เราปลูกผัก นี่แหละปุ๋ยในคอกนี่แหละ <laughs> เราเก็บ ไว้ดีๆตากแห้ง แล้วก็เอาไปหว่านโรยโรยโรย ฟื้นฟูดินด้วย พาให้หน้าดินไม่แข็ง ดินจะร่วนอยู่ตลอด ดินจะร่วน จะซุยดินซุยดินร่วนว่างั้นเถอะ เสียงนก ธรรมชาติจริงๆ บ้านชนบทเราเนี่ย ต่างจังหวัดเรานี่ก็ ถ้าเราฟังดีๆ เสียงนกเสียงการ้อง เช้าๆ มาตื่นดึกๆ ไก่ขัน เออีเอเอก เออีเอเอก เพราะอีก อยู่กันอย่างนี้แหละ ถ้าเราอยู่ต่างจังหวัด ถ้าคนขยันก็ปลูกโน่นปลูกนี่ก็พอได้กิน ไม่ต้องซื้อ แต่ถ้าคนไม่ขยัน หรือว่าไม่มีแรงทำ มันจะมีสองอย่างเนาะ ขยันกับไม่มีแรงทำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือขี้เกียจ <laughs> บางคนก็ถือว่ามีกินทุกอย่างแล้ว เขาก็ไม่อยากจะทำมันเนาะ ซื้อเขากินสะดวกสบายกว่า อย่างลูก โอ้ย โทษที ลูกหลานก็ถือว่าปู่ย่าตายายพ่อแม่ลำบากมาเยอะแล้ว ก็ไม่อยากให้ทำ นี่ก็ลูกหลานก็ไม่อยากให้ทำหรอก แต่มันอดไม่ได้ อยู่เฉยๆ มันหงุดหงิด แล้วก็ทำเท่าที่ทำได้อะเนาะ นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ กะเว้า กะเว้า เสียงนก นกร้อง ฟังตอนกลางคืนค่อนแจ้งอะ โดยเฉพาะอากาศ โอ้ย ถูกมะเขือ อากาศเย็นๆ หน้าหนาวเนี่ย เพราะ เพราะ กะเว้า กะเว้านี่แหละ แล้วก็มีเสียงไก่ขันตอนค่อนแจ้งเหมือนกันเนี่ย แข่งกันเลย ไก่เขาอีโอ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  นกกะเว้า กะเว้า เมื่อกี้ขุดไปขุดมา โอ้ ไปเจอไอ้ตะขาบ ตัวน้อยๆ วิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดเลิฟ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง กดติดตามไว้ เวลา ลงคลิปหรือว่า คลิปสั้นคลิปยาว ขึ้นไลฟ์ทุกอย่างแจ้งเตือนเนาะ ขอบคุณขอบคุณค่ะ